ກາບສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງໂດລາຊິມາພາທຸກຄົນເມັນໝາກກະຖິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເຮົາຈະເອົາໄປຕຳໝາກຫຸ່ງສູ່ນ້ອງນົກນ້ອຍກິນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງເຮົາຊິກິນບໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຖາມນ້ອງວ່ານ້ອງຊິກິນບໍ່ນະ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິຕຳແລ້ວເຮົາຊິໄປລົງສູ່ເພິ່ນກິນຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນນ້ອງໂດລາກໍຈະເມັນໝາກກະຖິນຢູ່ກົກເຮົານີ້ແຫຼະ ເນື່ອງຈາກວ່າມັນກໍໜ້າຈະແກ່ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍອາກາດແດດແດດເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ບໍ່ຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນໄປເກັບຜັກຫວານ ນ້ອງໂດລາກໍເລີຍບໍ່ໄປນຳເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າຄລິບມັນຈະຊ້ອນກັນເນາະທຸກຄົນ. ແບບມື້ນີ້ກໍໄປເກັບແລ້ວ ມື້ອື່ນກໍໄປເກັບອີກນະ ຄລິບມັນຊິບໍ່ໂດດເດັ່ນວ່າຊັ້ນຊະ ກໍເລີຍຂໍຢູ່ເຮືອນເຮັດຄລິບ. ເຮັດຄລິບກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິແຕກຕ່າງກັບໄປເກັບຜັກຫວານປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກສັບປ່ຽນກັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາຕຳຫຸ່ງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍກິນເກືອບຄູ່ມື້ ແຕ່ວ່າຊິມາກິນ ຊິມາຕຳອີກວ່າຊິມີຄົນກິນນຳເຮົາບໍ່. ດຽວນ້ອງໂດລາຈະເມັນກ່ອນ ອັນໄມ້ເມັນນີ້ໄປລັກເອົາຂອງແມ່ໃຫຍ່ ແຕ່ຈະຜ່າອີກ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າຜ່ານະ ນີ້ເຫັນຂອງເພິ່ນຜ່າຢູ່ແລ້ວ ວິນໆໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ໜ້າຈະຫັກເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອງໂດລາຊິເມັນກ່ອນ. ຕອນນີ້ລົມແຮງທຸກຄົນເອີຍ ຢ້ານແຕ່ວ່າກ້ອງຊິຕົກ.
ຮະ? ຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ເພງຮັກຂ້ອຍມື້ໜ້າໄວ້ ເອົາໄວ້.
ກິນບໍ່ໝົດ ແກ່ລະເພີນ.
ປີ້ງໃສ່ຕຳບັກຫຸ່ງ ໝາກອ່ອນກໍມີ.
ມາ
ໄດ້ເດ້. ນີ້ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອງໂດລາກໍຈະພໍສ່ຳນີ້ເນາະ ເອົາໄປຫຼາຍກໍຍັງກິນບໍ່ເບິດຫັ້ນນະ. ດຽວຊິສ່ອງກ່ອນແປັບໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າໝາກເທິງໜ້າຈະແບບແກ່ພໍດີກະເທີນນະທຸກຄົນ. ອ່ອນກໍອ່ອນໂພດ ແກ່ກໍແກ່ໂພດ. ພວກນີ້ກໍເລີ່ມຈະແກ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ກິນໄດ້ຢູ່.
นี่ก็อยู่กับพ่อสองคน เด็กๆ ก็ไปเรียนเบิด มุ้ย มุ้ย ออกไป ออกไป โอ้ย โตมัดโตหยังหลายแท้ โตมุ้ยนี่ ตาย้านแท้ มาใกล้มัน มัดดงใส่ คักเด้อ ไป เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเก็บผักต่อทุกคน เก็บผักอยู่เทิงสวนพุ้นล่ะ ไปกัน ก่อนอื่นก็สิเอาไม้ไปเมี้ยนก่อน ป้า พี่น้อง บรรยากาศคืองามแฮงมื้อนี้นะ เบิ่งดู ก้อนเมฆเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ทุกคน แต่ว่าเสียดายแบบแดดหน่อยนึง <laughs> แดดแต่ว่าลมนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องโดล่าจะเข้าไปเก็บผักถ้าเนาะ <sighs> นี่ เหื่อจุดออก ผักกะแม่กะเริ่มบ่ได้ขังหลายแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเพิ่นเก็บผักเพิ่นอันปลูกเบิดละ ปล่อยเลยพุ้นนะ บ่ได้อัดเลยจูนี่ แป๊บหนึ่งเด้อ อึ๊บ ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง มาพี่น้อง มาเก็บผักนำกันจ้า นี่ อันนี้ก็คือเป็นผักสลัดของแม่ปลูกเนาะทุกคน ส่วนผักสลัดของน้องโดล่าปลูกคือได้เบิดไปแล้ว <laughs> แม่เพิ่นเอาไปเก็บให้เขาเจ้าหั้นนะ แต่ว่ามันยามนี้ก็อยากขมๆ แล้วเนาะทุกคนเนาะ ผักสลัดก็เพราะว่ามันแก่ละ มันอยากแก่แล้ว มันมีรสชาติขมนิดๆ <coughs> นี่ <coughs> ป๊าด พี่น้อง เอาสองกกนี่ก็พอละติทุกคน นี่ ป๊าด แล้วนั่นก็คือสวนเขาเจ้าเนาะ มีหมากแตง เจ้าปลูกหมากแตง อันนี้สวนเฮาบ่ได้มีหยังหลาย มีแต่ผักสลัดนี่แหละตอนนี้นะ โตมันแก่ๆ ก็ปิดออกโลดทุกคนเลย บ่ต้องเสียดายมัน ถึงมันจะงามก็ตาม มันขม เต็ม มาเก็บผักบุ้งกัน มาเก็บผักบุ้งกันจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะ ตัวบ่ฮู้ว่ามะเขือใหญ่ๆ แล้วบ่ เพราะว่าเฮาก็ได้เอามะเขือใหญ่นะมาปลูกเนาะ ขอเหนียวนำเขาเจ้า ผักบุ้งนี่น้องโดล่าบ่ไปหลายดอก เพราะว่าตัวเองบ่ค่อยมัก คนอื่นก็อาจจะมักได้ แต่ว่าตัวเองบ่มักก็เลยบ่เอา น่าจะบ่มีบงหรอกเนาะทุกคน แต่ว่าใบคือยังเหี่ยนนะ น้องโดล่าเป็นคนย้านบงแฮงพี่น้องเอ้ย สิตัวใหญ่หรือตัวน้อยนี่ก็ย้านเนาะ ขึ้นชื่อว่าเฮาย้านหั้นนะ พอแล้วเนาะทุกคน ไป ลงกันเลย เดี๋ยวเราจะไปเม่นมะละกอกัน วันนี้เฮ็ดคลิปคนเดียวก็อาจจะยากหน่อยหนึ่งเนาะ ไป อึ๊บ อันนี้ก็ผักที่เราจะไปกินกับตำเนาะ จักแซ่บบ่แซ่บละตำก็ได้ ตำไปพี่น้องเอ้ย เครื่องก็อาจจะบ่ครบแน่เนาะ ก็คือแบบว่าบ่มีหมากเล่นเนาะ กระเทียมมีอยู่ ปลาแดกมีหน่อยหนึ่งเนาะ ปลาแดกกับนัว ก็น่าจะพออยู่แหละ อ่ะ เดี๋ยวน้องโดล่าก็ไปเกียมลงไปตำกันเลยจ้า นี่ทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่บ้านน้องโดล่าเนาะ อันนี้จะเป็นที่น้องโดล่าอยู่จะเป็นสวน สวนหลังบ้านเนาะทุกคน บรรยากาศก็จะงามประมาณนี้เลยเนี่ย วันนี้บรรยากาศงามงามพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวน้องโดล่าจะพาลงไปเลย คนกว่าสิตำบักหุ่งเพิ่นมาละ
เก็บผักหวานเจ้าเอ้ย สิได้อีกบ่จัก 40 พัน
ได้หลายบ่วันนี้
นี่
ยังบ่ทันขายบ่
ยัง จักหน่อยก็ขายแล้วนี่
สิมีคนกินอยู่บ่เนาะตำบักหุ่ง โอ้ งามเลยเนาะ เอ้ทุกคน โอ๊ย อยู่ไทยโลละ 400 พุ้นแหละ
โอ้ 400 บาท บ้านเฮาสิมันบ่คุ้มแล้วน่ะ
ไผก็ได้ทุกคนมาฮับแน่
ไปเทื่อนึงก็ได้แป้งนัว
มาฮับ มาฮับซื้อแน่ สิขายให้นี่ โล 200 ก็เอาวะ
เออ คันมีคนนั่นต้องการอีหลี เฮาฮับให้ก็ได้นะ
มาแม่ทุกคน
เฮาสิไปเก็บนี่
เขาก็ให้ข้ามอยู่บ่ด่าน
แม่บ่ฮู้เด้อ โอ้ย เมื่อย
ด้ามเล็กด้ามน้อยให้ผ่านอยู่แล้วเนาะ โล 2 โลเนาะ
ให้คนอันนั้นไปพากให้อยู่กับผมฉัน
อ้าว ให้
โล 2 โล
ให้รถเลย พากอันรถสองแถวไปเลย ค่าปลายทางให้ทุกคนจ่ายเอาเอง <laughs> ลดให้เลย
บ่อ่าน ทิ้งเลยแหละ
โอ๊ย ตกซ้ำพี่น้องเอ้ย เก็บเอาอีก
โล 2 โลกันนั่นล่ะ
วันอาทิตย์ไปอีกแล้ว
จังว่าวันอาทิตย์สิได้ไปบ่ มึงเทื่อเลือกผู้แทนเด้ เลือกผู้แทนก็บ่ได้ไปเลย เลือกผู้แทนเลือกตั้ง
โอ้ย มักถั่วดินไฟไหม้พี่น้องเลยซื้อเอา ให้พ่อไปซื้อให้อยู่ฮ้าน บ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ ไปตำบักหุ่งกัน อ้าว ไปพี่น้อง ไปตำบักหุ่งกัน
แล้วเป็นหยังน้องลิ กินมาให้เปิ้ล ลุกมาพี่ เอาพี่ เอาพี่ มาลุก
อุตส่าห์ว่าเป๊ะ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  สุดท้ายว่าเปิ้ล
โอ้ย นั่งดี นั่งดี คนถ่ายคลิปแล้วก็มีเสียง มาตรงเงียบ ป้าเอา ตัวจะได้จะแน่
กินหรือยัง พ่อ แม่ กิน
แม่ไผโทรมา ป้าก็จะฮับกับเด้อ เดี๋ยว ฮัลโหล
ไปพี่น้อง น้องโดราได้ตำแล้วจ้า นี่เรียบร้อย เป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปสู่แม่อาดกินซะเนาะ จักกะเขาเจ้าคากินข้าวบ่จักทุกคน พ่อกับแม่ก็กินข้าว กินตำบักหุ่งนี่แหละ น้องโดราแบ่งให้ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งก่อน ເປັນຕາແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເວົ້າຫຼາຍນ້ຳລາຍແຕກ. ກິນຕຳແມ່ອາດ ຕຳບັກຫຸ່ງ. <laughs> ອີນົກເດ້ ບໍ່ກິນເນາະ. ເບິ່ງດູນີ້ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້ກິນນີ້. <laughs> ນົກ ກິນຕຳ. ໂດຍ ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນຕຳນຳກັນຈ້າ. ອ້າຍ ທຸກຄົນເອີຍ ຢາກເດ້ ຢາກຄືບໍ່ຂຶ້ນໄປຫາ. ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ ມາຕຳສູ່ນ້ອງນົກນ້ອຍກິນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍທອກເອີ່ຍຖາມ. ອ່ະ ເປັນກົກເປັນ
ມາທຸກຄົນ.
ສ່ຽວ ບໍ່ກິນບໍ່ຕຳບັກຫຸ່ງນີ້.
ໂອ້ຍ ຄືຊິແຊບເນາະ.
ຈັກກໍກິນແລ້ວຈັກຄືຊິແຊບນະ.
ຍັງເລີຍ
ພີ່ນ້ອງເດີ ມາເດີ ຊິໂຕບໍ່ຢາກ.
ຮະ? ຂ້ອຍນີ້
ກິນນະ.
ໜ້າຕາກໍບໍ່ເຫັນປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ແມ່ສ່ຽວ ຕຳບັກຫຸ່ງ. ເສຍດາຍໝາກກະທິນໜ້ອຍເນາະ ເມັດມັນ. ມາ ມາ. ອ້າວ
ເຮັດເຕີມາເກັບຜັກຫວານ.
ແຊບ ແຊບພີ່ນ້ອງ
ແຊບ. ເອົາເດີ ເຮັດແຕ່ຢູ່ ກິນບັກກັນນັ້ນ ລ້າງມືແລ້ວບໍ? ເຊັດຕົວນີ້ເລີຍນະ. ຂ້າວວ່າ
ໝາກກະທິນແກ່.
ຮະ?
ແຊບຄືກັນ.
ໄດ້ມົງໂລນີ້ລະ ໂລ 20,000 ເລີຍ.
ບໍ່ໃຊ້ບ່ວງທຸກຄົນ.
ໃຊ້ມືເລີຍ ແບບທຳມະຊາດບ້ານເຮົາ.
ແລ້ວແປ້ງນົວ. ກໍວາງ
ມີໂທລະສັບ.
ແມ່ໄປກັນເລີຍ. ເອີ ເອີ.
ເປີດກ້ອງດິ.
ເຈົ້າເປີດກ້ອງ.
ແຊບເນາະ. ກືນໄດ້ນະ. ເອີ ຫຍ້ຳໄດ້ນະ.
ໄດ້ລະ.
ມັນໃຫຍ່ເລີຍ ບໍ່ກິນຫວາ.
ເອີ ຢາກວ່າງແລ້ວວະ ອ້າຍ.
ມາເດີ ກິນຕຳເດີ
ຕຳຫຸ່ງເອີຍ.
ມື້ນີ້ຂ້ອຍໂຊສີມືໄດ້ມື້ນີ້ນະ <laughs> ເຮົາບໍ່ເຫັນກາຍ ຕັ້ງຢູ່ນີ້ <laughs> ກິນຕຳ ຕຳບັກຫຸ່ງ
ຕຳຫຸ່ງຂອງເຂົາ ກຳລັງຊິກິນດຽວນີ້ລະ. ມີຮັກເດ້ອ້າຍ.
ແຊບ ແຊບເນາະ ໂພດ. ຄືຫຍ້ຳເລີຍ ໂອ້ຍ
ຫຍ້ຳແລ້ວບໍ່ນີ້ ເຈົ້າວ່າ ມີສັນຍານຫວາ?
ມື້ນີ້ຊິເຮົາແບກກ່ອນ ໄປເກັບຫວານໃຫ້ແມ່.
ບໍ່ມີສັນຍານຫວາ ອ້າຍ ຄືກັກໆຢູ່.
ແຊບໆ ກິນກັບຖົ່ວດິນ ເຂົ້າດຽວນີ້ນະເນາະ ຕົກຫອມຈ້ະ.
ວາງຊະ.
ຕົວເທິງ
ແລ້ວທຸກຄົນ ເຊົາລະ
ວ້າ
ເຮົາໄປປັ້ນເອົາເຂົ້າ.
ໂອ້ຍ ຍັງເປົ່າແລ້ວບັດນີ້.
ວ້າວ ຫວານຂາຍ
ຄືຕຳກັບເຫືອກ ຕົວເທິງມັນແງ່ອອກ ສຽບອອກ ມັນບໍ່ມີເວລາມາ ມັນບໍ່ເຈັບດອກ ມັນຕຳກັບເຫືອກ.
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳບັກຫຸ່ງ ເອົາປຽກ ແຕ່ມັນບໍ່ບົດ ແຕ່ມັນບໍ່ແດດ ແດດມັນແຊບກວ່ານີ້ເນາະ. ມີຄົນຊາວບ້ານມາກິນນຳອີກຄົນໜຶ່ງ ທຳງານ. ສາວຜູ້ບ້ານ. ມາເບິ່ງກ້ອງໜ້າ.
ແມງກ້ວຍມີ. ເພື່ອເຂົ້ານຳມາເບິດໄດ້ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ມາເກັບຜັກຫວານ ພໍຊິຫັງຊິ ພໍໄດ້ໄປຊື້ແປ້ງນົວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ຢູ່ 3 ກິໂລ.
ໄດ້ 2 ໂລປາຍ.
ໄດ້ສອງກະຕ່າ.
ປາ
ຄືວ່າໄປແຕ່ດົນ
ມັນບໍ່ແມ່ນ.
ໄວ້ໃນໂຊນຄຳເຂົ້ານະ ເບິດແລ້ວນີ້.
ກິນ
ບໍ່ມີແລ້ວ. ແຊບຄືເກົ່າ.
ຕຳບັກຫຸ່ງສູ່ກິນ ບໍ່ມີວັນໃດເລີຍບໍ່ແຊບ ແຊບ. ຫວານ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງໂດລາບໍ່ມີ ເກັບແຕ່ຜັກຫວານໃຫ້ເບິ່ງ ຢ້ານທຸກຄົນເບື່ອ. ຕອນນີ້ກໍຍັງຊິເບື່ອແລ້ວນະ ນີ້ກິນແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເບື່ອ ແຊບເນາະ.
ເຮົານີ້ບໍ່ເບື່ອດອກ ເຂົາເຈົ້າເລີຍ
ມີແຕ່ FC ເບື່ອເນາະ.
ເຮົາເລີຍແຊບຄືເກົ່າ. ຄັນຫຼາຍຄົນມາກິນນີ້ບໍ່ພໍນີ້ ຕຳຫຼາຍໆ ແບ່ງກັນແມ່.
ເລື່ອງອື່ນ.
ແຊບ ຫິວເຂົ້າແຮງ ມາແຕ່ເກັບຜັກເນາະ.
ໃຫ້ເລື່ອງໄປກ່ອນ.
ບໍ່ແມ່ນ ເບິດລະ. ແຊບບໍ່ແຊບເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼື້ອມເອີເຕີດ ບໍ່ເຫຼືອຫຍັງເລີຍ ຜັກກໍບໍ່ເຫຼືອ ເສືອກໍບໍ່ອີ່ມ. ນີ້ເອົາຖ້ວຍມາໄວ້ບັດນີ້ນະ ເຫຼື້ອມເອີເຕີດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບກຜັກຫວານໄປຂາຍເດີ ໄດ້ຊື້ນຳໄປຊີ້ຂ້ອຍກິນເດີ.
ຢ່າເລີຍ ຜັກຫວານໂລໜຶ່ງເບິດເລີຍນະ.
ເອີໜາ ຈອກໆ ຢ່າໆ ນະ ຕຸກດຽວໜຶ່ງນະທຸກຄົນ. ເຈົ້າໄດ້ 2 ໂລເຈົ້າຫະ.
ໃຫ້ພຽງບາດນີ້ ເອົາເປົາມານະ.
ອຸ້ຍ ສວຍຈັງເລີຍ ວ້າຍ.
ຍັງມີ
ໂອ້ຍ ແພງ.
ມັນຖິ້ມລະມີດ ມີດນ້ອຍຜ່າມາກອັນນັ້ນ
ຈິງ
ຄືບໍ່ເຫັນມີຊັ້ນ.
ນາງເອກ ນາງເອກຊ່ອງນັ້ນເຂົາ.
ບໍ່ໄດ້ <laughs> ໂຊເລ່ດຽວແລ້ວທຸກຄົນ.
ເອົາໃສ່ມີຫຍັງມັນນີ້ ເປົ່າບໍ່ຢູ່ແຕ່ເຮືອນ.
ດຽວອ່ອນນະຫາ ຕິດກະຊາບເລີຍ ມັນຈະໄດ້ຫຼາຍໂລ.
ຢືນເປົ່າເພື່ອພັກມາ
ທີ່ໄດ້ເປົ່າມາ ເປົ່າ ບໍ່ມີມາເປົ່າບາດນີ້.
ໄປ
ຂາຍຜັກຫວານເທົ່າໃດເລີຍ ເອົາເປົ່າ ຂາຍຜັກຫວານເທົ່າໃດ ເອົາເປົ່າໄດ້ຊິໜ່ວຍ 2,000 ກະເຕົາເປົ່ານັກເລີຍ ເປົາໃໝ່ຊ້ຳ.
ອ້າວ ນີ້ກໍໃຫ້ມັນມືຊອກຄົນດຽວ.
ປ້າ ມັນໜັກບໍ່ອັນນີ້? ກິນມັນເນາະ.
ອັນເໜືອບໍ່?
ມັນກໍໄປໄດ້ເນາະ.
ຂີດໜຶ່ງ ສອງຂີດ
ແລ້ວໄປ
ບໍ່ ເຮົາກໍເອົາອອກແລ້ວ ອັນເປົານີ້ໄດ້ 2 ຂີດນີ້ ເຮົາກໍຫັກອອກແລ້ວ 2 ຂີດນະ
ເນາະ.
ເປົາເຮົາເຂົາສະໂລະໄວ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່ປ້າ?
ຕິດກ່ອນເປົານີ້ໄດ້ເທົ່າໃດ?
ໂອ້ຍ ນັກເປົາບາດນີ້. ເອີ ເນາະ ນະຈ້ອຍນີ້ນະ
ຢາກຮູ້ເນາະ.
ກະດັກກະດໍອັນນີ້ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຕິດນະຫວາເນາະ.
ເມື່ອຕົກຂາຍໂລ 30 ດີເອີຍ.
ມີເງິນໄປ 200-300 ຍັງເກັບຜັກຫວານຂາຍ.
200-300 ຂີດນີ້
100 ບາດ.
ໂອ້ 200-300 ບາດ.
ບໍ່ຊັ້ນນີ້ຊິຂາຍຫຍັງເນາະ ເຂົານັ້ນໄດ໋.
ໂອ້ ໂລສາມເບິດເນາະ ຂອງຈ້ອຍໄດ້ຈັກໂລ?
ຫົວມັນ
ບໍ່ໄດ້ຕິດເນາະ ບໍ່ພໍຕິດລອງເບິ່ງເນາະເຈົ້າ.
ຂາຍຂອງມັນຄ່ະ 4 ໂລ.
ໂອ້ຍ ສຸວ່າຕົກມົກຕົກໃຈແລ້ວນະ ຂໍໃຫ້ດີໃຈນະ.
3 ໂລ.
3 ໂລ ຄຳດຽວມາກ.
ຂ້ອຍວ່າແລ້ວເດ້ 3 ໂລ ຂ້ອຍວ່າ.
ພີ່ຈ້ອຍພັກຕິດເບິ່ງນະຈ້ອຍ.
ຫ້າງກໍມີແຕ່ພາດຽວ 3 ໂລລະມາ.
ເອີ ຊ້ຳດຽວເນາະ. ເອົາ
ຫ້າງພາດຽວເອົາເປົາມາສາມມານີ້.
ຊ້ຳດຽວ ບໍ່ເອົາເລີຍໄດ໋ ເວົ້າຢູ່ນັ້ນ ໃຈໃຫຍ່ແລ້ວນະແມ່ຄ້າ. ເອົາ ເອົາເມືອ ເອີ ຂ້າເທີໃຫ້ເປົາແລ້ວເນາະ ເວົ້າ.
ເອົາເມືອຕັ້ງໃສ່ຫ້ອງນ້ຳ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ກິນເປັບຊີແລ້ວ.
ນີ້ໄປຜູ້ດຽວໄດ້ນີ້ ໄປນຳໂດລາ ມື້ນັ້ນສອງຄົນໄດ້ 40,000 ກີບ ມື້ນີ້ຍັງໄດ້ 60,000.
ເອົາ ມື້ນັ້ນໄປຜູ້ດຽວໜຶ່ງ 8-9 ໂມງແລ້ວຈັ່ງໄປເນາະ.
ນີ້ໆໆ ໄດ້ເງິນແລ້ວນີ້.
ດີໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງຮະ.
ວັນອາທິດໄປອີກ
ວັນອາທິດໄປອີກ.
ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ວັນອາທິດ? ແລ້ວ ອ່ະ
ໄດ້ເງິນລະ ໄດ້ 100,000 ລະເດ້ ເກັບຜັກຫວານ
ເນາະ. ມື້ 40 ມື້ນີ້ 60 100,000 ແລ້ວສຸເຈົ້າ.
ໄດ້ 200 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເປັນເງິນບາດກະ
ບໍ່ແມ່ນລະ 200
ເກືອບບໍ່ຮອດຊ້ຳເນາະ.
200 ກະ 140,000 ແຫຼະ ອັນນີ້ຫາກໍໄດ້ 100,000 ກີບ.
150 ບາດນີ້ແຫຼະ ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ລະ.
ໂອ້ คลิปนี้ก็มีพຽງเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโดล้าแน่เด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆ
แบ่งออกไหม